เดี๋ยวเราจะมาล้างจานล้างคราบมันกันดูนะคะ น้ำยาล้างจานมะนาวที่เราทำค่ะ จานมันย่องแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ สะอาดหมดจดเลยนะคะ สะอาดกิ๊บเลยค่ะ ไม่มีมันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำน้ำยาล้างจานสูตรมะนาวนะคะ สีเหลืองสวยแบบนี้ค่ะ หอมกลิ่นมะนาวค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ สะอาดหมดจดแน่นอนค่ะ ทำง่าย ทำไม่ยาก ถูกประหยัดด้วยนะคะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยค่ะ เก็บได้นานเป็นปีๆไม่เน่าไม่เสียค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การทำน้ำยาล้างจานมะนาวนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของมะนาวค่ะ มะนาวเลือกลูกใหญ่ๆ เลือกที่สดใหม่นะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็พักสะเด็ดน้ำไว้ให้แห้งค่ะ จากนั้นเราก็มา หั่นเป็นชิ้นนะคะ ใครจะหั่นครึ่งหรือว่าหั่นสามแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็ไปตั้งหม้อน้ำให้ร้อนให้เดือดดี เราค่อยนำมะนาวไปต้มนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เปิดเตา รอให้หม้อเดือดนะคะ พอหม้อน้ำ เดือดดีนะคะ ใส่มะนาวที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ต้มต่อประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะ ให้ความหอมของมะนาวออกมาค่ะ พอเราต้มครบเวลา 20 นาทีค่ะ ความหอมของมะนาวออกมาแล้วนะคะ ตอนแรกเปลือกมะนาวสีเขียว ตอนนี้เปลือกมะนาวออกสีเหลืองแล้วค่ะ ความหอมออกดีแล้วค่ะ พอความหอมออกดีแล้วก็ปิดเตาค่ะ ปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นนะคะ พักไว้ให้เย็นสนิท เดี๋ยวเราค่อยมากรองเอาแต่น้ำค่ะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำมะนาวที่เราต้มแล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เย็นสนิทแล้วนำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ กรองเอาแต่น้ำค่ะ ตัวมะนาวเราไม่เอานะคะ ถ้ามีน้ำอยู่ตรงนี้ก็บีบออกได้ค่ะ ก็จะได้น้ำต้มมะนาวแบบนี้ค่ะ พอได้น้ำมะนาวแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนการกวนน้ำยาล้างจานมะนาวของเรากันได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการกวนน้ำยาล้างจานมะนาวของเรากันเลยนะคะ เตรียมภาชนะที่จะใช้กวนค่ะ ใครจะใช้เป็นถังเป็นอะไรก็ได้ค่ะ จากนั้นเราจะใส่ N70 ค่ะ N70 1 กิโลนะคะ N70 มีขายตามออนไลน์ค่ะ Shopee Lazada มีขายนะคะ หรือใครจะสั่งเป็นชุดเลยก็ได้ ถ้าเกิดสั่งเป็นชุดเขาจะมีให้ครบทุกอย่างเลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ N70 คือสารที่ทำให้เกิดฟองนะคะ แล้วก็เราจะใส่ F24 ค่ะ F24 คือกรดทำความสะอาดนะคะ ความเป็นกรด ทำให้ภาชนะที่เราล้างสะอาดค่ะ ใครจะใส่แต่น้ำมะนาวที่เราต้มก็ได้ แต่ถ้าเกิดใส่ F24 ไปเพิ่มไป จานชามของเรายิ่งจะสะอาดหมดจดดีนะคะ ใส่ลงไปค่ะ 1 กิโลค่ะ ตามด้วยผงข้นเกลือค่ะ เกลือแบบเป็นผงข้นๆ เกลือเคมีนะคะ ใครจะใส่เกลือแกงตามที่บ้านเรามีก็ได้ แต่ถ้าเกิดใส่เกลือผงข้นแบบนี้จะดีกว่าค่ะ 500 กรัมครึ่งกิโลใส่ลงไปค่ะ จากนั้นใช้ ไม้พายหรือว่าอะไรก็ได้ กวนคนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีนะคะ คนไปค่ะ คนจนทุกอย่างเข้ากันดีจนเกลือละลายดีค่ะ ระวังกระเด็นเข้าตานะคะ เวลาทำก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คนไปค่ะ พอเราคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ เกลือละลายดีแล้วก็จะได้เป็น คล้ายๆครีมสีขาวแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะทยอย เติมน้ำมะนาวที่เรากรองไว้เมื่อกี้ค่ะ น้ำมะนาวต้มพักไว้ให้เย็นแล้วก็กรองนะคะ ทยอยใส่แล้วก็ คนไปในทางเดียวกันค่ะ ทยอยใส่ทยอยคนไปเรื่อยๆนะคะ ทยอยใส่น้ำมะนาวที่เราต้มไว้จนหมด แล้วก็ ค่อยใส่น้ำเปล่าอีกทีนึงค่ะ พอเราใส่น้ำมะนาวที่เราต้มไว้ จนหมดแล้วค่ะ คนเข้ากันดีละ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าธรรมดาต่อเลยค่ะ ทยอยใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆ คนไปในทางเดียวกันแบบนี้ค่ะ ทยอยใส่ไปเรื่อยๆ จนครบ 10-12 ลิตรนะคะ ทั้งน้ำมะนาวแล้วก็น้ำเปล่ารวมกันค่ะ ถ้าเกิดชอบเข้มข้นหน่อยก็ 10 ลิตร ชอบพอดีพอดีก็ 12 ลิตรได้นะคะ พอเติมน้ำครบ 12 ลิตรนะคะ นี่พอทำ 12 ลิตรค่ะ ก็เข้มข้นดีค่ะ จากนั้นเราจะใส่ กลิ่นไปค่ะ ถ้าเกิดสั่งเป็นชุดเขาจะให้กลิ่นมาด้วยนะคะ กลิ่นออกคล้ายๆมะนาวค่ะ จะได้หอมมากยิ่งขึ้นนะคะ ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีเราจะใส่สารกันเสียค่ะ สั่งเป็นชุดเขาให้สารกันเสียมาด้วย จะได้เก็บได้นานเป็นปีนะคะ ไม่เน่าไม่เสียค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากใส่ใช้แป๊บเดียวหมดไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะใส่ไปค่ะ ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ผสมสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใครไม่อยากใส่สีก็สีขาวธรรมชาติแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่วันนี้พอจะใส่สีเหลืองลงไปนะคะ เหลืองเลมอนค่ะ เขาให้มาด้วยนะคะ ให้มาเป็นแบบผง แต่เราผสมละลายน้ำให้เข้ากันดีค่ะ ค่อยๆใส่แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ใครจะใส่สีอะไรก็ได้เหมือนกัน